ป้อนดีๆนะครับ โอ้ยกินช้าๆนะครับ ดูพี่หลงนั่งมอง ครับก่อน อะดีใจไหมเดี๋ยวอย่าเพิ่งให้อะดีใจไหมครับอะดีใจก่อนหนึ่งสองสามใส่ดีใจยังไงบอแมนเอาไหมอะดีใจก่อนดีใจก่อน บอให้เครียดเดี๋ยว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 ดีใจแล้วครับ ผมจะได้ไปเที่ยวป่ากับเพื่อนแล้วครับ โอ้โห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  ว่าไงครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห <laughs> เออ ดีใจหลายดีใจหลายรถมาแล้วรถมาแล้วดีใจหลาย เออโอ้โหขาหลังโอ้โหพี่หลงพี่หลง พี่หลงระวังพี่หลงโอ้โหโอ้โหสวัสดีค่ะ มาอยู่กับเราช่องช้างพายดาวมงคลและดาวเคียงเดือนแฟมิลี่นะคะวันนี้ว่าจะไปเที่ยวป่าไม่ได้ไปอีกแล้วค่ะ พ่อเอาลูกชายไปเสริมหล่อนะคะ ลูกชายคนเล็กยังไม่เสร็จค่ะ ก็เลยปล่อยให้เล่นป่าข้างบ้านก่อนนะคะ ตอนนี้ ยังไม่มีเพื่อนนะคะ ตอนนี้ วันนี้คุณแม่เป็นคนจับเอง ผูกเอง หมูดาวอยู่กับแม่นะคะ วันนี้ พ่อไปดูรถทั้งวันค่ะวันนี้ มาดูค่ะ <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว เอ้า กก กไข่กกไข่ ยะ มาดูนะ โอ้โห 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 ไอ้เย้ย วันนี้ไม่มีเพื่อนนะคะ เล่นคนเดียว โย ไอ้เย ให้เล่นป่าข้างบ้านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอพ่อซ่อม รถเสร็จก่อนนะคะไม่ได้ซ่อมนะคะเอาไปเสริมหล่อเพิ่มเติมให้ลูกชายนะคะ ไปเช็คความพร้อมนะคะ เพื่อจะพาหมูดาวล่อง วันที่7นี้เราก็จะไป ทำบุญใส่บาตร ทำบุญใส่บาตรกันนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ อายะอายะ อายะ โอ้ ไปลูกไป เย้ เอานี่แม่มาเล่นลูกบอลนะแม่เป็นแนมยังเพิ่นนะแม่ดาว <laughs> มานี่นี่มาเล่นลูกบอลนี่มาเร็วๆ โอ้เพิ่นเบิ่งแน่กับบ่ได้เว้ยเออ โอ้ดู มาบ่ต้องไปแนมเพิ่นดอกลูกมาเล่นพี่ โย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  จะเล่นแห้งเลยแม่ลูกบอลก็กิ้งหนีนู่นพี่ปีนะคะพี่ปียังไม่ได้มาเล่นกับหมูดาวนะคะพี่ปียังไม่พร้อมนะคะเพราะว่าพี่ปีพ่อทำงานอยู่นู่นพ่อทำเชือกคอให้พี่ปีอยู่นะคะ ให้น้องดาวเล่นคนเดียวไปก่อน ไอ้ยะอ้าวนี่น้องดาว กกไข่เลยลูก กกไข่เลยครับไปเจอ หนูก็จะกิ้งแห้งเลยแม่ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว อะไรนะ ไม่กลับอีกแล้วโอ้ยพี่ลีเขาจะไล่ออกจากงานไหนดาวเลี้ยงไหวไหมเนี่ย ฮะ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ดาวเลี้ยงแม่ลีไหวไหมครับ น้องดาวเลี้ยงแม่ลีไหวไหมครับ ฮะ ไหวไหมครับ เอาโยโยดูนะคะ ได้มาเล่นนอกบ้านก็มีความสุขเขาแล้วค่ะนี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห นั่นนั่นนั่นหูมองได้ ไม่ไปจริงๆนะ อ้าวขอโทษ <laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษ ไม่ได้มีอะไรลมพัดเย็นดีหลงระวังหลง หลงหลงถอยหลง หลงถอยบับ <laughs> ว่าไงครับโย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  อ้าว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 งอนพี่หลงแล้วพี่หลงไปเอากล้วยมากินหน่อย <coughs> น้องเฟิร์นเอากล้วยมาให้น้องเลยลูก <coughs> หิวคางแขนมาเก็บไหม โอ้ทำอะไรครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห เอาเลยครับ บอกขนมขนม น้องดาวมือชี้แล้วครับ น้องดาวหิวกล้วยครับ พี่เฟิร์นขอกล้วยหน่อย เฟิร์นขอกล้วยให้ดาวหน่อยครับ อ้าวระวัง อ้าวแม่สมก็ได้ตัว นี่เครียดแล้ว ข้อหักข้อหอยแล้วนี่ นานพอเลินมาแล้วว้ายว้าวรถใครมาวะ รถใครมาวะ เสียงรถใครมาวะ เออ โอ้โห กินขนมโคกกินขนมโคก มาแล้วรถใครมาแล้ว เย่เย่เย่เออเยอะ
เอ้ยหลงอย่าไปแย่งปากน้องมานี่มานี่น้องมานี่
รถใครมาแล้ว รถใครมาแล้ว ดีใจไหม เดี๋ยวดูนะคะ เวลารถ โอ้โห โอ้โห จำรถได้แล้วครับ ผมเริ่มจะชินกับเสียงนี้แล้วครับ เนาะ เริ่มชินกับเสียงนี้แล้วครับ ผมเริ่มชินแล้วครับ โอ้โห ดีใจแล้วครับ ผมจะได้ไปเที่ยวป่ากับเพื่อนแล้วครับ โอ้โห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  มาไงครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดีใจหลาย ดีใจหลาย รถมาแล้ว รถมาแล้ว ดีใจหลาย โอ้โห ขาหลัง โอ้โห พี่หลง พี่หลง พี่หลงระวัง พี่หลง โอ้โห โอ้โห คึกใหญ่เลยครับ โอ้โห หนูนะครับ ไง รถใครเอ่ย รถใครมาแล้ว จะได้ไปเที่ยวแล้ว โอ้โจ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 โอ้โห สร้างน้อยตกมันแล้ว น้องเฟิร์นเอากล้วยมาให้น้องนะลูก เฟิร์นเอากล้วยมาให้น้องจักหวีเนี่ยเอาถือมือข้างบ่เก็บนั่น พูนกล้วยอยู่ในกระตาไม่รู้โอ้โห โอ้ย ถือข้างบ่เก็บมา โอ้กลัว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 คนแปลกหน้าครับ ผมกลัวคนแปลกหน้าครับ มาอำยืนให้น้องเลย มากินกล้วยกับพี่เฟิร์นเร็วเร็วเร็วครับ บอกสวัสดีครับก่อน พี่เฟิร์นหน้าแหกครับวะ ใครหน้าแหกครับ ใครหน้าแหกครับ ดอกระวัง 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 ดาวมันร้ายนะจะบอกให้โอ้โจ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 กลัวกลัวกลัว
ครับก่อน
แขนข้างไหนปวด ข้างถือกล้วยข้างซ้าย
ครับก่อน
ครับก่อนครับพี่เฟิร์นก่อนครับ กินกล้วยก่อนเดี๋ยวเราจะได้ไปขึ้นรถกันครับ พี่เฟิร์นแขนไม่ดีหนูกินช้าๆก็ได้
ครับก่อน
ช้าๆครับกินช้าๆครับพี่เฟิร์นแขนไม่ดีครับพี่เฟิร์นป้อนหนูได้แขนเดียวครับ
โอ้กับผมมันอยู่นี่กัน ยาตัวใส่เอกขวบหมดเลย
ป้อนดีๆนะครับโอ้ยกินช้าๆนะครับดูพี่หลงนั่งมอง
ครับก่อน
ครับก่อน อะดีใจไหมเดี๋ยวอย่าเพิ่งให้อะดีใจไหมครับอะดีใจก่อนหนึ่งสองสามใส่ดีใจยังไงบอแมนเอาไหมอะดีใจก่อนดีใจก่อน บอให้เครียดเดี๋ยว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  <laughs> เอาดีใจก่อนหนึ่งสองอึ๊บ โอ้ยลืมสูตรครับผมลืมสูตรเอาหนึ่งสองสามดีใจก่อนหนึ่งสอง หนึ่งสองสามเอาบ่ได้ดอกแล้วโลดยกมาขึ้นอิ่มแห้ง เอาลูกบอลระวังลบพี่ลงลบ บริการเขาคุ้มดีแท้ๆได้น่ะ โอ้โห นะครับ ไงมองลูกบอลมองพี่หลงอิ่มแล้วมั้งยกสองขาหน้าไม่ถึงเลยยกสองขาหน้าไม่ขึ้นเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปเที่ยวป่าอย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอหน้านะคะ เอาเดอะแก๊งขึ้นรถไปเที่ยวป่า1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจของพวกเรานะคะขอบคุณครับ